กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็อยู่ในเกม Naruto The Ultimate Ninja เกมมือถือ Naruto จัดทีมต่อสู้ จากทางค่าย x7game ตัวเกมนะผมได้ทำการอัปเดตภาษาไทยเข้ามาแล้วนะครับแล้วก็วันนี้ผมจะมาแจก tier list ตัวละครด้วยนะครับ อันดับแรกครับผมเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนภาษาของตัวเกมพร้อมกันเลยนะครับ จากตอนแรกนะผมตัวเกมมันจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเป็นภาษาไทยกันเลย มาที่โลโก้ x7game ตรงนี้ครับ กดติ๊กเข้าไปเลย แล้วก็มาที่เครื่องมือตรงนี้นะครับ ติ๊กไปที่การแปลตรงนี้ครับ นี่ครับผมเห็นไหมครับ ใหม่ patch การแปลเกมนะครับผมกดลองตอนนี้ได้เลยครับ นี่ครับผมภาษาเกมนะครับ กดที่ลูกศรตรงนี้ครับ ก็จะมี 4 ภาษานะครับผมให้เราเลือกตอนนี้นะ มีภาษาอังกฤษ เวียดนาม ไทยนะครับ แล้วก็อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นภาษาอะไรนะ ให้เรากดเลือกเป็นภาษาไทยได้เลยครับผม แล้วก็กดยืนยันได้เลยครับ แล้วก็รอตัวเกมทำการ restart นะครับ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน PC ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ID แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re-ID หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
โอเคครับผมตัวเกมก็เป็นภาษาไทยแล้วนะครับหลังจากที่เราทำการเปลี่ยนจากภาษาอังกฤษให้เป็นภาษาไทยนะครับผมอาจจะไม่ครบ 100% นะทุกคนอยู่ประมาณ 80% นะนี่ครับพวกระบบต่างๆเนาะบางอันก็จะเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับบางอันก็เป็นภาษาไทยแล้วนะเดี๋ยวผมไปดู skill ของตัวละครนะว่ามันแปลภาษาไทยให้ไหมนะครับนี่ครับผมก็แปลให้อยู่เนาะพออ่านออกได้นะครับทุกคนนี่เห็นไหมอาจจะไม่ครบ 100% นะครับแต่ก็สามารถอ่านเข้าใจได้นะพวก skill ต่างๆของตัวละครเนาะเนี่ยลองเลื่อนดูครับผมนี่เห็นไหมครับพวกระบบอะไรต่างๆก็เป็นภาษาไทยนะนะครับพอเล่นได้นะนี่ เข้าไปดูที่ Arena นะนี่ครับผมเป็นภาษาไทยนะเนี่ยเห็นไหม พวกร้านค้าอะไรต่างๆ ก็อัปเดตเป็นภาษาไทยเรียบร้อยนะครับ ดูที่ Adventure นี่เห็นไหม ดินแดนแห่งเหล็ก ดินแดนแห่งเสียงนะครับ เป็นภาษาไทยนะ นี่ ถือว่าโอเคนะครับผมสำหรับใครที่ ยังไม่เคยเล่นเกมนี้ก็ลองมาเล่นได้นะครับ นะจากทางค่าย X7 Game นะ นี่เลยครับผม ภาษาไทยนะ ตรงนี้ก็ภาษาไทยเหมือนกันนะ โอเคครับผม ต่อไปครับผมเดี๋ยวเรามาดู tier list ตัวละครกันเลยนะครับ tier list ตัวละครก็ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูใน tier SSS นะครับ ใน tier นี้นะครับผมจะประกอบไปด้วยตัวละคร 5 ตัวนะครับ 5 ตัวนี้นะผมจะเป็นตัวละคร meta ณ ปัจจุบันตอนนี้เลยนะครับ อาจจะประกอบไปด้วย นารูโตะร่างเก้าหางสถิตนะครับ แล้วก็มินาโตะ ร่างเก้าหางสถิตเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ เซนจูรุ่นที่1นะครับ แล้วก็มาดาระ ตัวสุดท้ายก็คางูยะนะครับ ตัวละครพวกนี้นะครับผมจะเป็นตัวละคร meta นะครับ ใครที่มีอยู่ในทีมนะครับ สามารถปั้นใช้ยาวๆได้เลยนะครับ สามารถเล่นได้ทุกเนื้อหาเล่นได้ทุกคอนเทนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการผ่านด่าน การไต่หอคอย การเล่น PVP การเล่น PVE นะครับ สามารถเล่นได้ทุกเนื้อหาทั้งหมดเลยนะครับ นอกจากนั้นครับผมเกมนี้นะ ผมแนะนำให้หาตัวละครตัวซ้ำนะครับ เพื่อทำการอัพดงอัพดาวนะครับ มันจะทำให้ตัวละครของเราเก่งขึ้นแล้วก็แข็งแกร่งขึ้นนะครับถ้าเป็นเกมแนวนี้ก็นะครับแนะนำให้หาตัวละครตัวซ้ำนะครับนะอัพดาวไว้เลยนะครับยิ่งดาวเยอะยิ่งเก่งนะครับสำหรับตัวละครในเกมนี้นะครับ สำหรับ tier นี้ก็จะเป็นตัวละครที่เป็นตัวละคร meta นะครับทั้ง 5 ตัวนะครับณปัจจุบันนะต่อไปครับผม tier SS นะครับ tier นี้ก็สามารถเล่นได้ทุกเนื้อหาได้เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น PVE PVP การผ่านด่าน การไต่หอคอยนะครับ ก็สามารถปั้นใช้ยาวๆได้เลยนะครับ แล้วก็แนะนำให้หาตัวละครตัวซ้ำด้วยนะครับ เพื่อทำการอัพดงอัพดาวนะ ต่อไป tier S นะครับผม tier นี้ ก็สามารถ เล่นได้ทุกเนื้อหาได้เหมือนกันนะครับแต่ผมแนะนำนะครับ ถ้าใครจะปั้นจริงๆนะ ผมแนะนำให้ปั้นพวกที่เป็น ธาตุแสงมืดนะผมแล้วก็นารูโตะกับซาสึกิ แล้วก็ ชิกามารุนะครับผมพวกนี้มันจะเก่งนะ ยิ่งดาวเยอะยิ่งเก่งนะครับผม สำหรับพวกตัวละครที่เป็น ธาตุแสงธาตุมืดนะครับ แล้วก็นารูโตะกับซาสึเกะ แล้วก็ชิกามารุนะ แนะนำให้ปั้นไว้เลยนะครับ ยิ่งดาวเยอะยิ่งเก่งนะครับผมสำหรับตัวละครใน tier S นะครับ ต่อไป tier A นะครับ tier นี้นะครับผมถ้าใครจะปั้นนะผมแนะนำให้ ปั้นตัวละครที่เป็นสีแดงนะครับพวกตัวละครสีส้มผมไม่แนะนำให้ปั้นนะ เพราะว่าพวกตัวละครสีแดงนะผมบางตัวมันจะมี skill 4 skill ขึ้นไปนะเราสามารถปั้นใช้ยาวๆได้เลยนะครับ ยิ่งดาวเยอะยิ่งเก่งนะถ้าใครจะปั้นจริงๆผมแนะนำให้อัพดาวเยอะๆไว้เลยนะครับถ้าใครไม่อัพดาวเยอะๆก็แนะนำให้ปั้นใช้ตอนต้นเกมถึงกลางเกมพอนะครับ ต่อไป tier B นะครับ tier นี้นะครับก็สามารถใช้ได้ดีตั้งแต่ต้นเกมนะไม่แนะนำให้ปั้นใช้ยาวๆนะครับถ้าใครจะปั้นใช้ยาวๆแนะนำให้ อัพดาวเยอะๆไว้เลยนะครับ ต่อไป tier C นะครับ tier นี้นะครับผมไม่แนะนำให้ปั้นใช้ยาวๆ นะครับเอาไว้ใช้ตอนต้นเกมแล้วก็มีติดไว้ใน ID ก็พอแล้วนะครับ ถ้าใครจะหาตัวละครจริงๆผมแนะนำให้หาตัวละคร tier SSS แล้วก็ tier SS แล้วก็ tier S นะครับผมเอาง่ายๆคือ tier S ขึ้นไปครับผมตัวละครพวกนี้เก่งหมดนะครับ ถ้า A B C ลงมาเนี่ยนะครับผมมันไม่เก่งเท่าไหร่นะถ้าจะเก่งก็ต้องอัพดาวเยอะๆนะครับผมถึงจะเก่งนะครับตัวละครพวกนี้นะ ประมาณนี้ครับผมสำหรับ tier list ตัวละครต่อไปผมจะแนะนำนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับวิธีการผ่านด่านแบบไวนะทำยังไงนะครับมาที่ตรงนี้ครับ โลโก้ X7 Game ตรงนี้ครับ กดติ๊กเข้าไปเลยครับ แล้วก็มาที่ฟังก์ชันเพิ่มความเร็วตรงนี้ครับ นะครับผมให้เราปรับความเร็วไปที่คูณ7ครับ ก็กดเปิดใช้ตรงนี้นะให้เป็น2ขีดแบบนี้นะครับ ก็กดย้อนกลับออกมาเลยทุกคนสังเกตเห็นไหมครับตัวเกมเราก็จะเร็วขึ้นนะครับ ในส่วนนี้มันจะเป็นฟังก์ชันในการเร่งความเร็วของเกมนะ ผมขออนุญาตทดสอบให้ดูนะว่ามันเร็วแบบไหนนะมา สอบให้ดูครับผม ต่อสู้ไปเลยนะ นี่ครับผมอันนี้นะครับเป็นวิธีการใช้ในการผ่านด่านแบบไวนะเห็นไหมครับตัวเกมก็จะเร่งความเร็วนะเห็นไหมทุกคนนี่เห็นไหมแป๊บเดียวผมชนะแล้วนะนี่เห็นไหม นะครับเอาไว้ เคลียร์ด่านผ่านด่านนะครับแบบไวๆนะ ใครจะเป็นผู้เล่นใหม่นะครับ ในส่วนนี้ก็ มันจะช่วยให้เรานะครับเล่นเกมได้ไวขึ้นนะเห็นไหมเอาไว้เคลียร์ด่านต่างๆผ่านด่านต่างๆ นะครับอันนี้ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับเนี่ยเห็นไหม นะ อันนี้ผมแนะนำนะครับทุกคนให้ ปรับใช้แค่คูณ 7 พอเนาะถ้าเราใช้ประมาณ8ถึง10นะครับ อันนี้อาจจะทำให้ตัวแอปเด้งได้นะครับผมนะอาจจะหลุดได้นะทุกคน นะครับ ก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับสำหรับฟังก์ชันการเร่งความเร็วนะครับ ตัวเกมก็เป็นภาษาไทยแล้วเนาะใครที่เป็นผู้เล่นใหม่ก็ลองมาเล่นดูนะครับผมสำหรับเกม Naruto The Ultimate Ninja นะครับ จากทางค่าย X7 Game นะครับผมตอนนี้มันยังไม่มีโค้ดนี่หว่าตอนนี้เนาะ ผมหาโค้ดอยู่นะ โค้ดไอเทมยังไม่มีนะทุกคนนะโค้ดไอเทมก็ถ้าใครที่เล่นอยู่ก็มาหาได้จาก โลโก้ X7 Game ตรงนี้เนาะกดติ๊กเข้ามาครับ ของขวัญตรงนี้แล้วก็ที่รหัสของขวัญนะครับ มันจะขึ้นตรงนี้ให้เลยนะ ถ้ามันมีโค้ดไอเทมนะครับ เราสามารถกดรับได้เลยนะ อันนี้ก็ยังไม่มีนะผมรอทาง X7 Game อัปเดตใหม่นะครับก็มีประมาณนี้ครับผมสำหรับ วิธีการเปลี่ยนภาษาของตัวเกม Naruto The Ultimate Ninja นะครับ เป็นภาษาไทยนะ ตัวเกมได้ทำการอัปเดตเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ อาจจะไม่ครบ 100%นะครับผม อันนี้ก็ สามารถ อ่านเข้าใจได้นะครับผมสำหรับภาษาไทยเนาะ แล้วก็ tier list ตัวละครนะครับ แล้วก็วิธีการ ปรับ ทำให้ตัวเกมนะครับผมเร่งความเร็วเนาะใช้ในการผ่านด่านเคลียร์ด่านต่างๆนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ผมขอเล่นเกมอย่างสนุกครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ